สวัสดีครับ ผมโอ๊คภูศเณศครับ วันนี้ผมมาทำคลิปน้ำมันว่านดอกทองนะครับ นี่นะครับ นี่คืออ่าให้ชมก่อนเลยนี่คือ ตัวของต้นว่านดอกทองนะครับ ที่เขาแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะนำมา เก็บไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวของน้ำมันว่านดอกทองที่ผมแบ่งใส่ขวดแล้ว ผมก็จะตัดตัวของต้นเขาครับ มาไว้ในขวดนะครับ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือตัวของอ่าที่ผมแช่ไว้นี่นะครับ ในนี้นะครับก็จะมีตัวของ เดี๋ยวผมจะไปดูตัวว่านดอกทองสักครู่นะครับ นี่คือตัวของดอกว่านดอกทองนะครับ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บมาสดๆเลยนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับก็คือตัวของต้นว่าน ว่านดอกทองเนี่ยครับสามารถ นำมาใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับ จะเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์มากๆนะครับ เหมาะกับคนที่ ใช้ อา อาชีพเหมาะคนที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจนะครับ หรือ ข้าราชการที่เวลาต้องเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต้องการ ใช้ทา ข้อมือติดตัวไว้เนี่ยก็เหมือนมี พูดจาอะไรไปก็มี คนฟังนะครับ น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ หลงเสน่ห์ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันว่านที่ ไม่มีเกี่ยวกับ มนต์ดำใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือว่านที่ ขึ้นมา โดยธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็นำตัวของต้นนั้น มาเคี่ยวเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยผมได้มาจากพระอาจารย์ทินนี่นะครับ หัวเชื้อจะเป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับ ใส่ขวดไว้ แล้วผมก็มาเท ผมเอามาเทใส่ในโหลไว้นะครับ พระอาจารย์ทินท่านเมตตาปลุกเสกให้ร่วมจะสองปีได้ครับ ผ่านทั้งสุริยคราสจันทคราสนะครับ แล้วก็ จันเพ็ญนะครับ ตอนวันสงกรานต์ผ่านพิธีมาครบทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นการสวดท่านท่านเมตตาเป็นการเคี่ยวให้ด้วยนะครับ เคี่ยวน้ำมันนี้ แล้วก็ เมตตานำมาให้ผม แล้วท่านก็กำชับว่า ให้สวดมนต์แล้วก็ถึงเขานึกถึงเขานะครับ นึกถึงตัวของว่านดอกทอง ตัวว่านเนี่ยครับ ว่ากันไปแล้วเขาก็มีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้น ในการทำอะไรก็ตาม เราก็ควรบอกกล่าวให้เรียบร้อยว่าเราสะเราขอนำมาทำอะไรนะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งมงคล ไม่มีมนต์ดำใดๆเลย เพราะอันนี้คือปลุกเสกโดยทางพระนะครับ แล้วก็ตัวผมเองก็นำมาสวดมนต์ไว้ที่บ้านด้วยนะครับ รับรองครับว่ามีแต่สิ่งดีแน่นอนนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำมันอย่างอื่นผสมลงไปนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดให้เช่านะครับ ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์กับ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำมันว่านดอกทองครับ